พบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BYD SEAL สวัสดีครับพี่ๆชาว Mirage ทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BYD SEAL คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาอัปเกรดในส่วนของลำโพงเครื่องเสียง ทั้งที่เซ็ตยังเป็น dynaudio นะครับ แต่ผมเข้าไปฟังแล้วเนี่ยระบบเสียงเดิมเนี่ยก็ยังแห้งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าเข้าไปลองฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ
หากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ในส่วนของ BYD SEAL คันนี้มีการติดในส่วนของ Kick Sensor เพิ่มนะครับ แล้วก็ประตูดูดด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าติดเสร็จแล้วจะใช้งานสะดวกสบายแค่ไหน กับคุณภาพเสียงจะอัปเกรดขึ้นไปอีกขนาดไหน รอชมนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ แล้วสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็น Kick Sensor ประตูดูดนะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับระบบรถคันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับ ว่าคุณภาพเสียงที่ติดตั้งลำโพง Audison เสร็จแล้วจะเลิศขนาดไหนไปเลยครับ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วหาพบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกเมื่อวันและไปจูบให้เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากได้ดูเทคโนโลยีต่างๆ และคุณภาพเสียงแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ BYD SEAL แบบนี้อยากจะตกแต่งให้หรูหราให้คุณภาพเสียงดีแบบนี้ ติดต่อเรามาได้ที่ Mirage ทุกสาขานะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ